วันนี้แวะมาที่วัดจันทร์กะพ้ออีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าจะมาเขาเรียกว่าอะไรนะ จะมา ข้ามเรือใช่ไหม ข้ามเรือไปวัดไผ่ล้อมเพราะว่ามี ดูสิคะ อุตส่าห์พยายามปีนมานะ ปีนปีนให้เห็น <laughs> ดอกจันกระเพาะเป็นสิบปีจริงๆค่ะ ที่เราคอยที่จะมาวัดจันทร์กะพ้อขณะที่ เอ่อดอกไม้กำลังบานค่ะ ได้ยินเสียงนกไหมคะ ดูดอกจันกระเพาะอีกสักนิดหนึ่งนะแค่ขยับดอกจันกระเพาะก็ได้กลิ่นหอมแล้วนะคะ จริงๆจันกระเพาะเออจันกระเพาะเนี่ยชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า red sandalwood นะคะ แออยู่ใต้ต้น red sandalwood นะคะ ต้นจันกระเพาะ เอ่อต้นจันกระเพาะพันธุ์นี้เป็นดอกสีขาวนะคะ คือทางวัดเนี่ยได้เคยได้มอบให้กับทางวังไปปลูกนะคะ ให้กับเอ่อ ให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้าไปปลูกในวังนะคะ แต่ดอกจันกระเพาะก็คงไม่ออกง่ายๆเนาะ เป็นสิบปียี่สิบปีอะค่ะ